น้ำพองนะคะปลูกให้คิดถึงน้ำพองนะคะ
ท่าน พันเทพสองโกศลนะคะขอต้อนรับครูแก้ว ก่อนเอานะคะพ่อเมืองปฏิกรทางเขาขออนุญาตนะคะเพราะว่า
บาสโลเทศบาลตำบลน้ำพองจากบ้านหินกองนะครับ
นำโดยท่าน
เรียนท่านพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมสุรชัยขจีนักศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำพอง ในซึ่งกระผม ขอเรียนถึงวัตถุประสงค์การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้คือ 1. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตแปรรูปและการจำหน่าย สามารถพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ 3. เพื่อให้ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ลดเข้าร่วมโครงการประกอบด้วยประชาชนคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล และตัวแทน จากหน่วยต่างๆจำนวน 100 คนการเพาะเห็ดนางฟ้านอกจากนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการและจัดงานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเทศบาลตำบลน้ำพองขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งมาณที่นี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรกับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลน้ำพองครับปรบมือให้ท่านนายกหน่อย เชิญท่านนายกและคณะไปนั่งครับ จะว่าท่านนายกเชิญข้างบนดีกว่าท่านนายกเชิญข้างบน ตำบลน้ำพองท่านผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่3ท่านเกษตรจังหวัดขอนแก่นท่านผู้แทนพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นท่านปลัดอาวุโส อำเภอน้ำพอง ท่านทุกท่าน และก็แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมทักทายไม่ตกใครนะอ๋อท่านรองผู้อำนวยการเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต4ครับมีโอกาสมาเปิดงานโครงการฝึกอบรมและก็ส่งเสริมอาชีพระยะสั้นรวมทั้ง งานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับก่อนมาเปิดที่นี่ท่านนายกพาไปชม ศูนย์แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของท่านนะครับที่ตั้งโรงเรียนเทศบาลตำบลลำน้ำพองเดิม นะผู้ชมไปณที่นี้นะครับไปพบ การเลี้ยงแมลงวันลายเนาะเขาเรียก แมลงโปรตีนนะครับแล้วก็อย่างอยู่เป็นตัวอย่างให้แก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อย่างดียิ่งก็ต้องขอชื่นชมไว้ณที่นี้นะครับส่วนงานในวันนี้
แล้วก็กลุ่มเครือข่ายเพาะเห็ดเศรษฐกิจบ้านแสงจันทร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ
เป็นกลุ่มบ้านแสงจันทร์ ค่ะบ้านแสงจันทร์ก็จะอยู่ที่ตำบลกุดน้ำใส
ใช่แล้ว
นะคะตรงสะพานคู่ของเรานะคะ คุณแม่ก็จะเป็นตัวแทนของสมาชิกในกลุ่มนะคะจากบ้านหนองขามแปรนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีส่วนการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะคะให้การสนับสนุนนะคะ
นี่ก็เป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตก
มีตลาดรองรับแน่นอนนะคะเพราะว่ากลุ่มของ Young Smart Farmer ขอนแก่นของเราเป็น ผู้ที่จะ รับซื้อผลิตภัณฑ์นะคะจากท่านนะคะ ก็จะมองหาสำนักงานหากลุ่มได้ง่ายนะคะมีป้ายการันตีแล้วนะคะ
การเลี้ยงหนอนแมลงมาลายแมลงโปรตีนนั่นเองนะครับ นอกจากนี้
ความรู้จากธนาคารออมสินนะคะวันนี้มาให้ ความรู้แล้วก็มีโครงการดีๆนะคะโดยท่านผู้จัดการออมสินภาคนะคะวันนี้มาด้วยของ สลากต่างๆนะคะที่จะเป็นการปลูกการออมให้กับแมลงโปรตีนนะคะ แมลงโปรตีนของเทศบาลตำบลหนองพองนะคะวันนี้ท่านประธานเราก็ไป
ถ้าไปลงทะเบียนกับพนักงานอสในช่วงนี้
นอกจากนั้นแล้วกลุ่มไปไหนคุณครูผู้ไก่พาลูกมาลงทะเบียนตรงนี้สิ
Happy Farm Collection นะครับเป็นไก่น่ารักนะครับสัญลักษณ์แห่งความพอเพียงนะครับ นี่จะเป็นสำหรับเด็กนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้กระเป๋า
เป็นกระเป๋า
น่ารักน่ารักอันนี้ก็
ผสมสูตรตามที่คุณครูได้แนะนำแล้วนะคะว่าสูตรการทำก้อนเห็ดทำยังไงแล้วเราไปนึ่งแล้ววันนี้เรามาดูผลว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะได้ทำ มาน้องพอฟ้านะคะวันนี้เริ่มต้นท้ายประมาณหรืออย่างไรเดี๋ยวท่านรอง
ราคาถูกสำหรับพี่น้องที่มา ในการ
จากสวนไผ่ใบเตยครับ ของพวกเรา <coughs> เวลาถ่ายรูปให้หน่อย นัด ทำกันนะครับใช่ครับ
น้ำต้นไม้ อันนี้2 ช้อนแล้วก็น้ำ
น้ำ10 ลิตร
แป๊บหนึ่งยอดแป๊บหนึ่ง บางจากอะไร จากเอ็ม เราใช้เอ็มเราใช้ อาหารของมันคือกากน้ำตาล
พวกปอได้มาจากไหน
ซื้อมา
ซื้อ
เราลดการใช้สารเคมีในโรงไฟฟ้า ในส่วนของ พวกต้นไม้
อ๋อ
ใกล้บ้านท่านนะครับใกล้ๆสำนักงาน เกษตรจังหวัดนะครับ ใกล้ วิไล
ราคาถูกเลยวันนี้นะครับ
หมดตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3เมื่อวานนี้นะครับ
นี่อะไรครับ อะไรสามารถส่งได้เลย
ธรรมดาปกติเป็นสุญญากาศใช่ไหมสีสด เก็บได้นานไม่ชอบสุญญากาศ หรือเป็นร้านอะไรดอกไม้
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยชุดนี้เท่าไหร่ ราคาลงไม่ลง
อันนี้แจ่วบองแม่บัวขาน อันนี้มีชื่อเลยนะออกช่องสาม
เจียวบองอร่อยนะเนี่ย
ก็ ทั้งถึงไก่ย่างของผู้กองนะครับก็ว่าติดกัน งานเกษตรจังหวัดแล้วก็ไก่ย่าง อบต
นึกว่ามาขายยาหม่อง
มีคนจะว่าที่ไหนได้ทุก
อันนี้ของวิสาหกิจเลย
กระบอกเท่าไหร่ นะครับ
อันนี้สำหรับช้างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ให้ช้างไหมเนี่ย
อันนี้ก็ SME นะครับให้คำปรึกษาได้
อันนี้คืออะไร เส้นเหรอ ทำยังไงเนี่ยขนมจีนแห้ง นี่เลย นี่เลยวิธีการทำกันยังไง นี่อันชัน อันนี้ เนี่ยก้อนหนึ่งจะ อะไรนะ ปูนางภูเขา
ดูเฉยๆนะ กันแดดแต่ว่ายัง เป็นแชมพูนางผมหอมสมุนไพรนะคะ กล้องอยู่ทางไหน ด้วยเคมี
ทดลองใช้ไม่ได้หรอก นางได้ไหมนี่ มันจะขึ้นให้ผมไหมเนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วดังเลยนะเนี่ย ทำกับผมคนเดียวเนี่ยดังพวก
ทำแล้วเชื้อมันขึ้นแล้ว
อย่างผมทดลอง
นางฟ้าลงนี่
ตัวเองลองดู
สิค้านำ
ว่าจากไหนเนี่ยยังสมาร์ท
มีค่าใช้จ่ายอะไร
ใส่แล้วเชื้อแล้ว
ผมเข้าใจว่าได้บุญตรงไหนได้บุญตรงที่ว่าเราไปกระจายเครือข่าย นะครับเป็นเครือข่าย ทุกคนวันนี้ก็ขอทั้งอย่างอยู่ในหลอดเดียวกันทั้งดมทั้งทาทั้งนวด ครับผมยังขาดคนนวดอยู่
อยู่ที่อำเภอบ้านฝางค่ะตำบลป่ามะนาวค่ะมะนาวก็เยอะนะคะ ในอาทิตย์ของได้สมบัติของเขาดีมากนะคะ แล้วเราใช้ในส่วนของสมุนไพรที่ปริมาณที่เยอะ เพราะฉะนั้น ดิฉันก็ใช้ค่ะค่ะรู้สึกดีมากเลยค่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ อันนี้เป็น
นึกว่ามาจากเกาหลี
ขอโอกาสเจ้าค่ะ อันนี้ที่แก่นข้าวอันนี้ที่สวนค่ะ ค่ะ ของแท้นะคะท่าน